ระบบการค้นหาของ Shopee ดีกว่า Lazada แน่ๆ
ดีกว่าเยอะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
อันนี้ขนาดคน Lazada เอง ปัญหาเนี่ยคือใช้ทั้งสองอันมา รู้สึกว่าพอจะ search หาด้วย keyword อย่างนี้ปั๊บของ Lazada นี่ search ไม่ค่อยจะเจอเลย ของ Lazada นี่ search ไม่ค่อยจะเจอเลย อะไรอะ
Payday สิ้นเดือนกดอะไรมาบ้าง
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใครโดนอะไรมาบ้าง
ของ1 บาทอะของ1 บาท
ทีมของ1 บาท
Payday ได้กดกันไหมนะครับ
ของผมเนี่ยของอันนึงที่กดแล้วทำให้แบบว่าหลายๆคนนี่ถึงเอาไปแชร์แล้วก็พูดถึงกันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวฝากเปิดได้ไหมไอ้ที่มันเป็นเก้าอี้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เก้าอี้โยกมันเป็นเก้าอี้ที่ทำให้นั่งแล้วหลังตรงเว้ยมันเป็นเขาเรียกว่าถ้า
แล้วมันโยกยังไงอ่ะ
คือมันเป็นเก้าอี้ที่
อธิบายดิมันเจ๋งยังไง
ถ้าเป็นเก้าอี้ที่แบบเป็นชื่อที่เขาเรียกกันจริงๆครั้งแรกที่เคยเห็นเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ที่อยู่ใน Kickstarter เรียกว่า kneeling chair หรือว่าเก้าอี้คุกเข่าเนี่ยนั่งแล้วหลังมันจะตรง
อ๋อมีหลายท่า
ใช่นั่งได้หลายท่าด้วยแต่ว่าเนี่ยคือนั่งแล้วมันแบบมันจะรู้สึกทำให้หลังตรงแล้วคือมันสามารถยกได้
ผมว่าท่าโยกคุณแปลกๆ
แต่เนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่าหลายคนเห็นหน้าโยกไว้
จริงมันแปลกจริง
คือ
เขาไม่ได้เอาไปโยกเขาไว้นั่งเฉยๆปะ
เฮ้ยมันโยกได้จริงๆเว้ย
ดูดิ
เนี่ยแล้วคือประเด็นเนี่ยมันสามารถยกมาเก็บอย่างนี้ทำความสะอาดถูพื้นได้ง่ายๆไม่ใช่เด้
อ๋อนึกว่ายกแล้วติด นึกว่ายกแล้วติด
อันเนี้ยคือที่โดนมาแล้วคนแชร์มาเยอะมากแต่ปัญหาคือแชร์เสร็จปั๊บเนี่ยทุกคนไม่ได้แชร์เพราะว่าความเจ๋งที่มันทำให้นั่งหลังตรงเลยทุกคนว่าเห็นแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาไปนั่งถ้ามันจะสามารถเอาไปดัดแปลงทำอย่างอื่นพิเรนได้ใช่ไหมคะ
ต่อไปก็เป็น after ใช่ปะอันนี้ before ว่ะ สรุปคือชี้ปั๊บปั๊บคนออกจากไลฟ์ไปแล้วนะตอนนี้
ไปกด
ไปกดเก้าอี้
อันนี้ทีเด็ดของ Payday ที่ผ่านมา ของผมอ่ะของพี่พัฒน์มีอะไร
ตอนนี้มี channel ร้องไห้แล้ว
มี channel ลงให้
มีร้องไห้ xx ด้วย
ฮะ
ร้องไห้ xx
คือรวมของ XXX
เป็นอีกช่องหนึ่ง
เดี๋ยว
ของดีไง
ใจเย็นแซ่ ตอน Payday ที่ผ่านมาพี่พัฒน์โดนอะไรไป
ถ้าเป็น Lazada ผมซื้อของใหญ่หน่อยเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านคอมมือถือแล้วก็ลดแบบ 3,000 4,000 5,000 ก็มีมาแล้วลดจริงจังเลย
ไหนของพี่พัฒน์เป็นอะไร
นี่เปิดมาเลยไล่ไปทีอย่างแล้วเล่าให้ฟัง
อุ๊ยเยอะเลยเหรอ story
มี 4-5 ใบเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่มีใบต่ำแบบหลักร้อย
กดโหลดลาซาด้า
เนี่ยครับผมว่า Lazada หลายคนน่าจะรู้จักกันดีกับโปรโมชั่นและคูปองที่แต่ครั้งออกมาโอ้โหไม่ธรรมดา
พี่พัฒน์สายรวยอะต้องซื้อของแพงๆอะ
เฮ้ยหลักพันหลักหมื่น
สิบใบนี่เป็นแสนแล้วปะเนี่ย
เนี่ย
อะไรอะ
โค้ดลดพันกว่าบาทอันนี้ vivo
โอ้ลด 1,000 กว่าบาทเองอะไรอะ1,000 กว่าบาทเฉยๆ
vivo พันกว่าบาทนี่กิ๊บกิ๊บไงอันนี้คูแต่โทษนี่คือคูปองของ Lazada ด้วยนะไม่ใช่ร้านค้าด้วยนะให้พันกว่าบาทเลย
ไหนแอดบอ ลมีเท่าไหร่
เนี่ยร้านค้า60 บาทเอง
เฮ้ยมึงทีมไหนเนี่ย
ไม่อันนี้มีจริงมีจริง
อันนี้นี่ไปต่อไปต่อไปต่อ
Lazada 9,000 ก็มีแคมไปดิแทมไปดิคอร์ดได้นี่ครับอย่างตัวนี้แต่นี้มันน่านานแล้วเลยไม่รู้มันลดเท่าไหร่ไม่มี record เก็บไว้
อันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นมือถืออีกแล้วเหรอ
มีมิกโอ้โหนานมากเลยตั้งแต่สมัยแรกๆอ่ะมิก2แต่
โอ้โห
VS Tech ยังขายมีอยู่ตอนนั้นอ่ะนานมาก
เดี๋ยวนะอันนี้ปีไหนเนี่ยขอดูวันที่ที่ซื้อหน่อยลงมาอีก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 
โอ้โหไปไกลมากเลยอ่ะ
มีไหมนี่ไง 2018 ตอนนั้นนี่ต้องบอกว่าส่วนลดยังมันๆอยู่เลยนะ
2018 อ่ะมีอีกทีฟาวนี่ของจริง
อะไรอะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้านค้าลด 3,000 Lazada โบนัส
4-5 พัน
1,300 ตอนนี้ Lazada โบนัสมันมีแบบถ้าเกิดเป็นช่วงแบบวันพิเศษอ่ะมันลดโหหลายพันอ่ะ 5,000 ถึงหมื่นก็มีผมเคยกดไอ้ช่วงเมื่อช่วงที่แล้วอ่ะกดคูปอง top up ทบกันได้เป็นหมื่นเหมือนกันนี่นะครับ
อันนี้เขาเป็นของเป็นอะไรข้างบนข้างบนเป็นของเป็นอะไร
เตารีดแล้วก็แถมหม้อนึ่ง
โอ้โห
ทานโทษนะครับหม้อนึ่งเนี่ยนะ
กี่บาท
เอาไม่โยนมันหน่อยเหรอหม้อนึ่งเนี่ยนะ
กำลังอึ้งอะไรมันอะไรเยอะพี่พัดซื้อของแพงไงพอดีแบบไม่ค่อยถูกจริตกับอะไรแบบนี้
Shopee ไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้
เออ
หม้อนึ่งนี่บอกเลย
หม้อนึงเนี่ยมันดีมากเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> ไม่รู้ตอนนี้เปิดมาแล้วจะใช้ได้อยู่ไหม
อะไร แกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้คือแสดงว่าของแถมมาคือแถมมาในสิ่งที่ไม่ได้ใช้
ไม่ก็จะได้ใช้แหละแต่พอดีว่าหม้อลมร้อนใช้บ่อยกว่า
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ทำขนมจีบซาลาเปาก็เลยไม่ได้นึ่ง
อันนี้เนี่ยกลัวใช้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบบจะน้ำตาไหล
ทำไมอ่ะ
เพราะมันซึ้ง
แทนแทน
สาวมาไม่ทันด้วยนี่อันนี้ทีวีก็1,000 กว่าบาทเอาของแอปบอลมาดิตะกี้นี้นะครับ
ไปของผมอะหนักสุดแล้ว
นี่คือสิ่งที่ส่งมาจากทีม Shopee นะครับแต่ก็คือ Lazada 9,000 บาทนั่นคือการซื้ออะไรไป
ทีวี TCL
อ๋อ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 
กี่บาท
65 นิ้ว
กี่บาทราคารวมกี่บาท
ราคามัน20,000กว่าผมได้มา7,000กว่า
ของพี่
ฮะ
มีได้ soundbar ด้วย
ตัวที่พี่จะขายผมปะ
ใช่
ตอนนี้มันหลอกขายคนทั้งออฟฟิศเลย
ผมขายแล้วขายออกแล้วด้วย
นี่
เออมันมี
โว้
ราคาเต็มเท่าไหร่ราคาเต็ม
soundbar 20,000
มันเค
OLED ด้วยนะอ๋อ QLED
ยขาย 20,000จริงไหมเนี่ยมันเคยขาย 20,000จริง
ไม่จริงมันเคยขายวัน15,000
นี่ไงเห็นไหมจริงๆมันดูเหมือนลดเยอะแต่จริงๆมันลดไม่เยอะจริง
Lazada ช่วยเปย์ 9,000 กว่าบาท
อ๋อแต่มันมีลาช่วยเปย์ เวลาช่วยเปย์โคตรเยอะว่ะ
เป็นไงล่ะทีม Shopee ตาค้างกันไปเลยดิ
หน้าหงายเลยหน้าหงายเลย
ไม่แต่อันเนี้ย
ตาค้างกันดิ
มันเป็นไอตัวอย่างนี้บางทีเขาลดของเขาเองอยู่แล้วแล้วเขาแบบไปใส่ให้รัฐช่วยเปย์หรือเปล่าอ๋อมี
พวกนี้จะมีแบบจำนวนจำกัดหน่อยนึงไงใช้ได้ประมาณแค่ 10 เครื่อง
อ๋อ
10 เครื่อง
คือไอ้โค้ดลดเป็นหมื่นเนี่ยเขาแจกทุกคนใน Lazada นะแต่ว่าไอ้พวกสินค้าที่แบบเข้ากับคูปองโค้ดได้เนี่ยมันต้องแบบเร็วนิดนึง
ใช้
อ๋อไม่ใช่ทุกคนที่แบบมันจะนี่
แต่มันก็เยอะแหละเพราะว่ามันมีสินค้าหลายยี่ห้อไง คุณจะไปซื้อ
อืม
Samsung Sony LG อะไรก็ได้คุณก็เอาไอ้ตัวช่วยเปย์เนี่ยไปเติมใส่คือส่วนมากไม่ค่อยเจอปัญหาว่าคุณใช้คูปอง Lazada แล้วจะเกิดเจอว่าไม่ร่วมรายการไม่ร่วมรายการอะไร
โอ้โหผมเจอประจำเลยทำไมถึงบอกว่าไม่เคยเจอ
ก็คุณไปกดไอ้พวกของ100 200ลดเป็นพันน่ะ
พี่พัดพูดแต่ของแพงๆแต่พูดมายังไม่มีอะไรถูกเลยอ่ะ
ถูกๆผมมีผมซื้ออาหารแมว เชื่ออาหารแมวอาหารแมวไม่ถูก
เดี๋ยว โลละเท่าไหร่เออ
โอ้
โลเป็นพันเหมือนกัน
เอาที่แท้อันนี้คือ Lazada แอปของคนรวย ที่แบบว่าต้องซื้อของแพงๆ อันนี้นี่ของเรา
บ้าไม่แบ่งชนชั้นแบบนั้นแค่เราซื้อของอะไรก็ได้เห็นว่า
แต่ว่าเธอว่าเป็นของที่แบบว่าเอาของที่ราคาแพงๆหน่อยที่เคยซื้อใน Shopee แล้วลดเยอะ
อ้าวคุณเอา Shopee มาแข่งผมดิ
นี่ส่งมาให้แล้วอยู่ใน Messenger Facebook
อันนี้นี่มาดูของคุณบ้างอ๋อเห็นตัวเลขแล้วก็
Lazada อย่างนี้จอคอม เฮ้ยจอคอมอันนี้นี่ลดไป 1,600 นะ
แดงๆไม่ส่วนลดนะครับแดงๆคือราคาที่ลดมาแล้ว
ราคาลดมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายลดไปแล้วเหลืออยู่ 7,800 จากจอในวันนี้เนี่ยมันขายกันอยู่ก็ 12,000
1,600ก็บอกเถอะ 1,600ลดไป1,600ก็บอกเถอะ
13,000 บนแพลตฟอร์มอื่น Lazada ขายอยู่ 13,000 อันนี้มาซื้อนี้ขายไปเกือบครึ่ง
เอ้ย
ไออันอีกตัว
อันนี้นี่
หายังไม่เจอเลยนะ 70,000
ส่วนตัวเนี้ยอันเนี้ย
30,000
30,000 ลดไป 30% นี่เครื่องฟอกอากาศที่ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์
แอร์ด็อกคืออะไร Air Dog แล้วตอนนี้เป็นไงอ่ะ
อยู่ข้างบนเนี่ยตอนนี้อยู่ข้างบนตั้งเอาไว้อยู่บนออฟฟิศ
แต่มันเอาไว้ใช้สลับหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่แซ่
ก็มัน Air Dog
มัน Air Dog คือมีข้างในเครื่องมีหมาอยู่10 ตัวช่วยสูดอากาศ โยนมาแบบนี้เราก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ
อ๋อ ลด 3,000 30,000 ลด
ใช่
3,000 ตะกี้ผม10,000กว่าบาทลดไปตั้ง 5,000
ตัวนี้ใน Lazada ไม่มีลดด้วยซ้ำไปประเด็นหลักๆคือผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นความแตกต่างกันก็คือถ้าเกิดว่า Lazada เนี่ยตะกี้ผมว่าชัดเจนคือทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าถ้าเป็นของสินค้าเป็นมียี่ห้อมีแบรนด์อะไรมาเนี้ยดูเหมือน Lazada จะทำโปรลดราคาเนี้ยเนี่ยแรงกว่า
ใช่
แต่ว่าถ้าว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยลดลงมาคูณลบไป 20% 30% บน Lazada ไม่มีลดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่สนใจหาส่วนลดก็ไม่มี
แต่ก็จะเจอแบบนี้แหละบน Shopee ผมเจอเป็นครั้งแรกๆที่แบบตอนแรกที่เขาเข้ามานะลด20ลด30เฮ้ยตกใจไปกดปั๊บ20ลด 20% วงเล็บ100 บาท
แต่ไม่เคยโดนแบบนั้น
ลด 30% 50 บาทคืออะไร
อ๋อไม่เคยซื้อของแบบนั้นเลยอ่ะไม่เคยเหมือนกันจริงๆหลังๆมามันจะมีลด 15% ก็ไปซื้อไอ้พวกประมาณของไอ้ 5-6 พันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ลดได้สูงสุด 2,000 อะไรเงี้ยเทียบกับ Lazada แล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไอ้ทางฝั่งของ Shopee ที่มันลดเยอะๆตรงนี้เนี่ยมันโอเคกว่า สรุปจบของเรื่องความคุ้มเป็นไงยอมไหมใครยอมผมไม่ยอม
นะมันก็เป็นพวกนั้นแหละแล้วแต่สินค้าต้องบอกว่าจะมีความแล้วอยู่สินค้าด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ไหม
นะครับคืออ่ะให้คุณไล่ข้อดีของ Shopee ก่อน
เทียบโค้ดคืออะไรอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดลองเทียบโค้ดช่วงเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
อย่างอันนี้ของตอน 44 ที่ผ่านมาคือมันก็ลดสูงสุดที่มันดูน้อย <laughs> มันสูงสุดแค่ 2,000 เอง
เนี่ยของผมเนี่ยไอ้พวกนี้ทบได้หมดเลยเนี่ยของ Lazada เนี่ยข้อดีคือไอ้พวกที่เขียนมาเนี่ยไม่ใช่ต้องแยกใช้นะคุณบวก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 รวมกันได้หมดเลย
เก็บโค้ดไม่เคยทันเลยมันแบบว่าไปกดภายหนึ่งวินาทีก็หมดแล้วอะ
โอ้ยเก็บฐานถ้าคุณเข้าเป็นช่วงเวลาไงแหม
ไม่ทัน ช่วงเวลานี่แหละไปตอนเที่ยงคืนเนี่ยกดเข้าไปกดปั๊บหมดเกลี้ยงแล้วกดไม่เคยทันเลยไปต่อกันที่ข้อต่อไปไหม เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อดีของแต่ละคนก่อนว่าเรารู้สึกว่าอะไรที่เป็นจุดเด่น
อ่ะสรุปมาเป็นข้อๆจะได้เห็นชัดๆนะครับมาให้
ใช่ จุดเด่น
Shopee ก่อน
อันแรกเลยเนี่ยที่เราว่า Shopee เป็นจุดที่แบบทุกคนพูดเป็นสิ่งเดียวกันก็คือระบบการค้นหาของ Shopee ดีกว่า Lazada แน่ๆ
ดีกว่าเยอะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
อันนี้ขนาดคน Lazada เองปัญหาเนี่ยคือใช้ทั้งสองอันมารู้สึกว่าพอจะ search หาด้วย keyword อย่างนี้ปั๊บของ Lazada นี่ search ไม่ค่อยจะเจอเลยคือถ้ามันเป็นแบรนด์เนี่ยมันจะเจอไม่ได้แตกต่างหรอกแต่ถ้าบอกว่าเอาเป็นของประมาณแบบเนี้ย ไม่เจอลองเลยไหม
ประมาณแบบนี้คืออะไรอ่ะบอกมา กดเลยจะได้รู้กันไปเลยยกตัวอย่างครับ Skechers ผมพิมพ์
ลองเดี๋ยว
SKET แล้วก็นี่
SKECHER
Skechers นะกดปึ้ง นี่ไง Skechers ข้างบนอันแรกสุด
ไม่ดูไอ้สินค้าที่ขายอ่ะ
นี่ไงอันแรกก็เป็นนี่ไงอันแรกก็มาจาก Sixth Sense ไงไม่ใช่ร้าน Skechers ไม่แต่มันมี Official Store ข้างบน Official Store ข้างบน
ไม่แต่ว่าสุดท้ายคือไอ search ออกมาเนี่ยของปลอมมันขึ้นมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่า
เนี่ย Skechers คู่ละ100 กว่าบาทไม่มีหรอก
แต่เนี่ย Skechers ถ้าเป็น search ใน Shopee มันก็จะขึ้นเป็นของ Skechers เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวหลักๆก่อน
แล้วอันแรกๆอ่ะ
อันแรกๆเป็น ad
เนี่ยของผม
เอา ad มา
น่าเห็นไหมล่ะ
คู่ละ100เนี่ยมันไม่ใช่
มันเป็น ad ของยี่ห้ออื่นไปเลยมันไม่ใช่ Skechers แต่มันก็มีเขียนไง
เนี่ยแต่อันขวาก็เป็นของ Skechers แท้นะนี่ไงเข้าเป็น LazMall Skechers Official นี่ไงเนี่ยเอา keyword ที่คุณหาดีกว่าอันนี้มันของแบรนด์
search หาคำว่าเอา
ไม่เอาคำที่คุณมีในนั้นนะไม่เอาดิ
ไม่อันนี้คือผมเคยหาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไง
ก็ไม่เอาเอาต้องเอาคำใหม่เลยเอาคำใหม่เลยมีใครคิดแบบด่วนๆไหมตอนนี้ใครซื้ออะไรบ่อย
โอ้โห
ตู้เก็บของ
ตู้เก็บของนะตู้เก็บของ
ไม่ต้องเอาเป็น specific ถ้าตู้เก็บของมันตัดสินไม่ได้อะมันไม่ต้อง
ต้องมีแบรนด์ด้วย
อ้าวไม่ก็จะได้ไม่จะได้รู้ว่าหาอ่ะลองก่อนได้ลองก่อน
มีแบรนด์ไม่ต้องมีแบรนด์แต่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นบอกตู้เก็บของแขวนได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยต้องเป็น
พลาสติกพลาสติก
อ่ะลอง
ตู้เก็บของ
เอาพลาสติก
ตู้เก็บของพลาสติกนะ ตู้
มาแล้วปั๊บผมขึ้นลูกร็อกรอได้
คืออะไรอ่ะ
เย่ย่าตู้กับข้าวเล็ก5ชั้น
กระดกลิ้น
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยแล้วนี่ดูนี่ของ Shopee ขึ้นมาอันแรกคือเป็นก็เป็นตู้ลิ้นชักพลาสติกเพิ่มหนาตู้ลิ้นชักพลาสติกก็คือเหมือนตู้พลาสติกจริงๆทั้งนั้นเลย
นะผมมีอันดับ2 3 4เป็นตู้พลาสติกเหมือนกัน MTS 1แถม1กล่องลิ้นชักพลาสติกตู้ลิ้นชักถูกๆตู้เก็บของแล้วก็เป็นเหมือนตู้กับข้าวอันแรกงงเล็กน้อยก็คืออะไรก็ตู้กับข้าวเนี่ยแต่ว่ามันเป็น
แอดเหรอ
คำศัพท์ภาษาประหลาดๆเหมือนกับแปลมาของคุณมีแปลกๆไหมตะกี้เนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไอ้พวก
ไม่มี
ชื่อแปลกๆไงนี่ไงมีไหม
ไหนอ่ะก็ไม่มีก็ตู้ลิ้นชักพลาสติก
นี่ไงป้องกันฝุ่นและโปร่งใสนี่ไงไอ้คำเริ่มต้นมันแปลกๆ
ก็เป็นตู้
เป็นตู้ก็รูปตู้เหมือนกันรูปตู้เหมือนกัน
อ่ะงั้นเป็นอันนี้ลองอันนี้ดูม่านกันแดด
ม่านกันแดด
รถยนต์ด้วยรถยนต์ด้วยรถยนต์ด้วย
เอารถยนต์ด้วยรถยนต์ด้วย
เจออะไรบ้าง
ที่บังแดดแผ่นกรองแสงติดรถยนต์อันแรกอันที่สองคือสะท้อนแสงแดดได้เชนชี่ม่านกันแดด
หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาถูกต้องป่ะ
หน้าตาถูกต้องม่านกันแดดจริงจังอันแรกก็จะเป็น ภาพดำๆในรถ อีกอันนึงก็จะเป็นแบบลูดบนกระจก แล้วก็เป็นแบบที่เป็นฟิล์มประหลอดอะสะท้อนอะ แบบแปะๆวางๆอะที่เขาชอบใช้กันอะ
ถ้าลองเป็นม่านกันแดดเทสลาขึ้นเป็นไง
มากันแต่เทสลามาผมว่าสนุกแน่อันเนี้ย
ของผมขึ้นเทสลา
เป็นม่าน window อ่ะม่าน
ผมมีม่านหน้าต่างด้วย
ม่านหน้าต่าง
ใช่
คุณมีไหม
เนี่ย
คุณก็มีม่านกันแดด UV เหมือนกันนี่แปลกๆผมมาเหมือนกัน
แล้วก็มีม่านกระจกด้วยก็มีบ้างแต่ว่าก็ยังเป็นขึ้นของเทสลาซะส่วนใหญ่
มันกลายเป็นว่าของแบบเนี้ยบน Shopee มีเยอะกว่า แต่ม่านกันแดดทั่วไปเยอะกว่าแค่นั้นเองถ่ายรูป search คืออะไรอ่ะ
ถ่ายรูปแล้ว search ไงนั่นน่ะแก้วน้ำหรืออะไรก็ได้
ค้นหา
อ่ะ
แก้วน้ำพี่กิมก็ได้
อ๋อเนี่ยเหรออ่ะแก้วนี้แก้วนี้กดกล้องใช่ไหม
ใช่ลอง
ลองเลยลองเลยแชร์
นี่ขึ้นก็ขึ้นนะ
นี่ไง นี่ไงมีเหมือนกัน
ของพี่ไม่เห็นนี่สีเขียวเลย
สีเขียวอยู่นี่ไงรูปที่4อันแรกผมเป็น C9 ด้วยนะมียี่ห้อคุณน่ะอันแรกคืออะไร
TSO เนี่ยตรงทันที
เทโซอันที่4อยู่บนนี้เทโซอันที่ 4
อ้าวผิดอ่ะเราขึ้นตั้งแต่อันแรกเลย
เขามี Official Store กับ Lazada มองไงเพื่อความถูกต้องไงก็ต้องขึ้นแบบนี้ก่อนคุณกดเทโซไปแล้วร้านจริงหรือร้านปลอมก่อน
สีโก้สีโก้ก็ฮิต
หาร้านจริงไม่เจอ TSO เนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ใครเป็นของจริง
ของผมเทโซร้านค้าโรงงานรู้จริงหรือไม่จริง
ใช่หาของจริงไม่เจอไม่รู้ใครเป็นอันดับหนึ่ง
โรงงานหรือเปล่า
ก๊อปของใครมาเหรอทีซูเนี่ย ของ Lazada อย่างที่บอกไปหลายคนเม้นมาคือถ้าเป็นแคมเปญใหญ่ๆมันลดหนักมากๆถูกไหมแล้วก็ทบกัน ได้ถูกไหม top up กันได้ใช่ไหม
Top up top up แต่จริงๆหลังๆมาตัว top up ของ Lazada เหมือนกับมันก็ top ไม่สนุกเหมือนเดิมป่ะแต่ก่อนเหมือนกับอย่างของธนาคาร
แล้วแต่ช่วงเหมือนกันคือจากเดิมเนี่ยมันช่วงไหนก็ top ได้เยอะๆแต่ว่าช่วงหลังมานี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่า มันจะเป็นช่วงแคมเปญพิเศษใหญ่ๆแบบต้นปีกลางปีหรือปลายปีที่แบบเฮ้ยเป็นช่วงเรียกยอดอ่ะอันนี้จะเริ่มทบได้เยอะเหมือนเมื่อช่วงปีก่อนๆไม่ได้แบบว่าทุกรอบแหละตอนเนี้ย
อืม อืม เอาของผมมั่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าชอบเรื่องของการแจกโค้ดส่วนลดของ Shopee มากกว่าคือมาถึงใครได้ก็คือได้แต่ว่าของ Lazada เนี่ยคือเหมือนกับต้องกดให้ทันแล้วจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้จะเป็นประมาณนี้ใช่ปะ
ถูกถูกถูก
แต่ผมจะชอบแบบของ Shopee มากคือมีก็คือมีอ่ะมันบางคนคือกลายว่าเขาไปเก็บแล้วก็ไปกักเอาไว้ยังซื้อไม่ซื้อไม่รู้แล้วกลายเป็นว่าเราก็ซื้อไม่ได้ อันเนี้ยหลายๆคนเลยบอกว่าจำนวนโค้ดของทาง Shopee อ่ะจะมีโค้ดที่จำนวนเยอะกว่าแล้วก็แบบเห็นอยากจะได้ใช้แล้วมันก็บอกเลยว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ยังใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ อันนี้เหมือนของ Laz ขอยากกว่าป่ะเพราะว่าเห็นว่าวงเงินเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับว่าเริ่มต้นสูงสุดของ SP เนี่ยอยู่ที่20,000เองแต่ของ Lazada เนี่ยวงเงินนี้ก็คือเป็นแสนเลย
ไม่แล้วแต่คน
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
เขาจะมีการประเมินใช่ไหมว่าจะให้เท่าไหร่
ใช่ คือบางคนก็อยู่ดีๆโผล่มาเป็นแสนอะไรเพราะเคยซื้อของ Shopee เยอะอะไรอย่างงี้ก็จะขึ้นมาแบบ มีคนแบบแคปแชร์มามีเงินเป็นแสนเลย
อื
เขาชอบอวดกันเขาชอบอวด
ม
ชอบอวดกัน
กัน
เอาชอบอวดเครดิตกันด้วย
ว่าเนี่ยผมมีเป็นแสน
ได้วงเงินเท่าไหร่
เครดิตเยอะไง
เออใช่ใช่ใช่เป็นคนเครดิตดี
เคยกดปะวะ
เหมือนพันทิปอะได้วงเงิ 40,000ผิดปกติไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบางคนแชร์บัตรเครดิตได้วงเงินบัตรมาใช่ไหม
อื
Pay Later ได้วงเงินเยอะกว่าบัตรเครดิต
ม
เท่าไหร่
45,000
45,000เห็นไหม
ไหนวะ
ลองกดเช็คดิ <laughs> บอลได้ 20,000 บาทคุณซื้อของ 1 บาทบ่อยก็ได้แค่
เอามันต้อง เอามันต้องสมัคร
20,000
ใช่ซื้อของ
อ๋อมันต้องกดสมัครก่อนแต่ไม่เคยสมัครไง
นี่ไงมันขึ้นมาให้ดูคร่าวๆว่า 20,000
ไม่ใช่อันนี้มันคือเริ่มต้นได้แค่นี้แต่ต้องกดสมัครก่อนแล้วมันถึงจะบอก
คุณก็ลองสมัครไปดูดิ
ไม่เคยสมัครอ่ะก็เลยไม่อยากจะสมัครเท่าไหร่
สมัครไม่ต้องใช้ก็ได้
เอามา
มา
ไปข้อเสียกันดีกว่ามาถึงเราพูดถึงข้อดีของแต่ละคน
แล้วมา ถูกต้อง
อวยกันไปแล้ว เรามาพูดถึงข้อเสียที่เราเจอหลังจากที่ใช้ Shopee กันมานานๆบ้างดีกว่าว่า
ใช่นะครับ
ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลยอันแรกเลยก็คือคงเป็นเรื่องที่พูดไปแล้วตะกี้นี่แหละ
อืม
คืนของยากกว่า
อ่า
แล้วปัญหาก็คือผมเป็นสายชอบ
ซื้อของเล็กๆกระจุกกระจิก
ซื้อของเล็กๆซื้อของแปลกๆลองของอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆไง
ซื้อแล้วซื้อซ้ำ
ซื้อแล้ว
ซื้อใหม่ซื้อวน
อย่างเดี๋ยวก็ไม่ถึงขนาดนั้น
บางทีก็ลืมไง
แต่บางอย่างคือเราซื้อไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงก็ซื้อนะแต่พอซื้อมาเสร็จปั๊บนั่นไงแกะมาของขึ้นสนิมก็มี
อืม อ่า
ของใช้ไม่ได้ก็มีคือที่เราเป็น
แล้ว
Lazada เนี่ยก็คือจัดการเรียกคืนยกเลิกมาเก็บเลยแต่นี้คือต้องไปหาทางเอาไปคืนเองกับหาที่คืนอะไรประมาณนี้ไงอันนี้ก็เป็นของที่แบบเรื่องที่แย่เรื่องแรก
กดยกเลิกเดี๋ยวเขามาเก็บคืนเอง นะ มีอะไรอีกอะไล่มาเลยครบจะได้ข้ามมาทางผมบ้าง
เราก็จะมีเรื่องบริการขนส่งบางทีแบบไป
อืม
mark อยู่ที่ Shopee Express อย่างเงี้ยที่แบบว่า
<laughs>
ปวดหัว
คือมันเลือกการจัดส่งไม่ได้ ถูกไหมมาถึงปั๊บก็คือสล็อตเอาอะว่า Shopee Express คุณจะไปตกค่ายไหนใน
อืม อื ม
Shopee นะผมเคยเจอคนกด track
อยู่ลาดพร้าวไปสระบุรี
ออกไปสระบุรีบางทีขึ้นไปอีสานลงไปใต้แล้วกลับมาส่งเรา
ค่อยมาส่งใช่
งงมากคืออะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องของ fleet ที่เขาจะต้องวิ่งอะไรประมาณนี้แหละแต่มันก็ประหลาดเห็นแล้วมันก็หงุดหงิดอ่ะ
ใช่แต่คือ หงุดหงิดไงเนี่ยอยู่แค่นี้เองบ้านอยู่รามอินทราของอยู่ลาดพร้าว
อืม อืม
ออกไปสระบุรีก่อน
อืม
ค่อยกลับเข้ามาใหม่
อะไรประมาณนั้น
ออกไปบางน้อยบางอะไรนะ
น้อยบางน้อย
บางน้อยอะไรเงี้ยงง
แล้วก็ไอ้อันสุดท้ายจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดไปหน่อยๆนึงแล้วก็คือเข้าไปเพื่อเก็บโค้ดมาแล้วแต่ใช้ไม่ได้
นะครับ อืม อื
อารมณ์ว่าแบบโดนใช้หมดไปแล้วคือมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียแต่คือแม้ว่าตะกี้บอกว่าชอบก็ตามทีนะแต่ว่าอันนี้ก็รู้บางทีก็จะหงุดหงิดไง
ม อ่า
อุตส่าห์ไปหาเก็บมาได้แล้วลด20ลดอะไรพวกนี้แต่ว่าใช้ไม่ทันหมดไปก่อน
อืม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงข้อเสียของ Lazada ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะก็เจอกับที่เราเคยทดสอบไปตะกี้นี้ของปลอมเริ่มเยอะ
อืม
ร้านค้าปลอมก็เริ่มเยอะด้วยรีวิวปลอมก็เยอะเหมือนกันคือช่วงแรกๆอะ Lazada เขาแบบมีการป้องกันจัดการพวกนี้ค่อนข้างดีนะประมาณว่าเราจะมีแต่ร้านค้าจริงเราจะมีสินค้าจริงขายใช่ไหมและพอช่วงหนึ่งพอเหมือนกับเลิกดูตรงเนี้ยก็โดนพวกร้านค้าปลอมทะลักเข้ามาเรื่อยๆเลย
เออ
สินค้าปลอมก็โผล่มาเยอะขึ้น
นี่ล่าสุดก็คือเข้าไปที่ใน Lazada ก็มาเขียน การันตีรีวิวจริง แต่พอไปดู Google Translate ชัดๆ อะไรอย่างเงี้ย รูปยังใช้รูปซ้ำกันเลย3คนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยนะครับ คือเราเจอภาพซ้ำกัน3คอมเมนต์ใน Lazada
อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
Shopee จะมีสลับภาพกันอยู่ แม้จะปลอมเหมือนก็
ปลอมเนียน
คือเนียนกว่า
ต้องบอกว่า Shopee มันก็ไม่ใช่รีวิวปลอม ต้องบอกอย่างนั้น
ไม่ได้ปลอมของปลอมขนาดนั้นด้วย
เท่าที่สังเกต Lazada มันเยอะกว่าเยอะมากจริงๆ มันดูยากกว่า
ช่วงหลังนี่คือแบบว่าต้องดูดีๆอ่ะ บางทีขึ้นมาว่าเป็น Lazada Mall ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นร้านค้าจริง 100% ด้วยนะเท่าที่ดูมานะ
ใช่ คือบางทีมันเห็นแล้วมันแอบหงุดหงิดว่าแบบทำไมแพลตฟอร์มถึงไม่ทำอะไร คือมันเห็นแล้วแบบมันเยอะจนแบบมั่วซั่วแล้วจริงๆอันนี้คือยังไม่รวมถึงของปลอมแบบ Panasonic หรือว่าทาเฟลอะไรเงี้ย
มี มี
เยอะมากเลยอ่ะเยอะจนแบบ
เยอะ แต่นี้ก็ฝั่งนู้นก็มีด้วยป่ะตอนนี้คือมันเริ่มทะลักผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาใช้ทั้ง Lazada และ Shopee มาช็อปออนไลน์กันน่ะเพราะว่าโดนดึงดูดด้วยโปรโมชั่น
ใช่
กับช่วงแรกๆที่เขาเปิดให้บริการมาแล้วก็โอ้โห ส่งฟรี
อะไรประมาณอย่างนั้น
ส่งฟรีจริงๆด้วยตอนนี้ล่ะส่งฟรี
เต็มไปหมด นิดหน่อยนิดหน่อยต้องพยายามหา คือมันต้องพยายามเก็บอ่ะ
ใช่ไหม
มันต้องพยายามเก็บพอสมควรเหมือนกัน
อ่ะช่วงนั้นบอกว่าพอมี2ค่ายนี้มีค่ายอื่นมาด้วยนะ
อืม
JD Central ก็เข้ามาใช่ไหม
ช่วงบูมบูมเมื่อ 2-3ปีที่แล้ว
ใช่พอช่วงบูมพอแข่งกันเยอะนี่โปรโมชั่นแข่งกัน3ค่ายเลยสนุกมากตอนนั้น
โอ้โห
ตอนนี้เหลือแค่ AIS กับ 2DTAC เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> เหลือแค่ Lazada กับ Shopee JD Central หายไปแล้ว แล้วก็อาจจะมี Central ออนไลน์บ้าง
อืม
มีอะไรอีกอะ Top 24 รับไหมไม่รับเนาะ
ถ้าหลักๆเลยจริงๆน่าจะเป็น TikTok Shop ที่ ใช้กันเยอะๆหน่อย
TikTok Shop ที่เข้ามาแข่งเพิ่ม
ก็แข่งกันสนุกเลยล่ะอันเนี้ย
ใช่ใช่คือเทพช็อปก็ไม่ขนาดนั้นป่ะ
เทพช็อปมันไม่ขนาดนั้น
ไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้โลกนี้เลย
คือ
TikTok Shop มาจริงจนทำให้ทั้ง Shopee Lazada ต้องมีไลฟ์
ใช่อันนั้นเดือดร้อนจริง
ต้องมี short video มาแข่งตอนที่ไม่มี TikTok Shop นะสองค่ายนี้ก็ไปตามน้ำมีวันเลขเบิ้ลบ้างอะไรบ้างแค่นั้นพอ
เริ่มนิ่งๆละเริ่มนิ่ง
TikTok Shop มาปุ๊บนะโอ้โห
ๆเริ่มอยู่ไม่สุข
ต้องไลฟ์ต้องมีนั่นมีนี่เข้ามาแข่งและใช่ตอนนี้สองค่ายก็จะมีวิดีโอรับส่วนลดดู short ดูวิดีโอรับโค้ดรับอะไรไปใช่ไหม
ซื้อผ่านวิดีโอ
จน
ซื้อผ่านวิดีโอคืออะไรอ่ะ
แต่ว่าต้องดูเงียบๆแล้วก็
OnlyFans อะไรเหรอ
กดใส่ตะกร้าฝั่ง
ไม่ใช่เหรอ
จนซึ่งไอ้เรื่องวิดีโอเนี่ยจริงๆน่ะน่ารำคาญมากเลยนะอารมณ์ว่าแบบว่าเข้าไปดูสินค้านี้ก็ต้องมีไอ้ตัววิดีโออะไรขึ้นมาแบบมาบังต้องมานั่งกดปิดอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่เข้าร้านก็มีไลฟ์โผล่มาก็ต้องปิดไปอะไรเงี้ยเนาะ
เออ ตะกี้มีแต่ TikTok Shop ก็น่าสนใจคนใช้กันเยอะยิ่งเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่ราคาต่ำกว่า500บาทเนี่ยเห็นว่าซื้อกันเยอะมากเลยนะใน TikTok Shop ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่อีกร้านหนึ่งที่ก่อนหน้านี้คือใช้เยอะๆเลยโดยเฉพาะแนะนำมากๆสำหรับคนแต่งบ้านก็คือ
น็อกน็อก
ใช่ไหม
ไม่ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่
ปีใหม่เยอะมาก
น็อกน็อกนี่คือโปรโมชั่นตอนนี้โหดสุดในทุกแพลตฟอร์มแล้ว
แต่ว่าหลักๆเลยจะเป็นพวกเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องของแต่ง่บ้านเฟอร์นิเจอร์
ของแต่งบ้านใช่แต ช่วงหลังนี่เหมือนกับเขาพยายามขยายนะล่าสุดผมซื้อกาแฟจากน็อกน็อก
ฮะ
เมล็ดกาแฟมีเขาไปขายแล้ว
เขามีเครื่องขายกาแฟไง
ไม่แต่ผมก็มีหลายอย่างมากขึ้นอ่ะเหมือนของใช้ทั่วไปก็เริ่มเยอะขึ้นด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แต่มันหลากหลายขึ้น
ลิงลิงกันไป
แล้วก็โค้ดยังดุอยู่โค้ดส่วนลดนี่คือดุจริง
แจกแบบบ้าบอมากอ่ะ 20-30%
ใช่แล้วลดได้จริงด้วย
แล้วประเด็นคือไม่อั้นคือ Shopee Lazada เนี่ยเดี๋ยวนี้คือเริ่มไม่ไหว
อ่า
อั้นแต่ที่คือของที่เนี่ยคือแบบโอ้โหคือเคยทำสูงสุดตอนนั้นลดไปกี่หมื่นไม่รู้ว่าเพราะว่าซื้อเก้าอี้
ดุจริง ใช่ลดได้เป็นหมื่นลดได้เป็นหมื่น
มาให้น้องๆนั่งนี่แหละโอ้โห
เออ อันนี้นะครับ
ลดแบบบ้าบอคอแตกยิ่งช่วงแรกๆตอนนี้เริ่ม cap แล้วนะ
อืมอืม
ก่อนอันนี้ไม่ cap
อืม
ช่วงแรกๆเลยใช้ตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะโอ้โหนั่นน่ะมันจริง
ลดดุลดดุใช่นะครับ
ใช่ใช่
คือตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าเรื่องของแพลตฟอร์มซื้อของเนี่ยหลายๆคนอาจจะไปที่ TikTok Shop เยอะหน่อย กับพวกของเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็ TikTok ก็มาอารมณ์เดียวกันกับช่วง Shopee Lazada แรกๆคือส่งฟรีแล้วตอนนี้เป็นไงล่ะไม่ฟรีแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ส่งฟรีแล้วนะครับ
ไม่แต่อันนี้จริงๆก็ต้องบอกให้เข้าใจไว้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอ้ที่บอกว่าส่งฟรีส่งฟรีหลายๆครั้งเนี่ยคือ <coughs> มันส่งฟรีไม่จริงเพราะว่าสุดท้ายมันมีคนออกอยู่นั่นก็คือแพลตฟอร์มนั่นแหละเป็นคนออก
แล้วก็ตอนนี้เป็นใครออก
เรา
ร้านค้าด้วยตอนนี้มีร้านค้า
ออกเอง เออเออใช่
มีบางช่วงก็แพลตฟอร์มออกแพลตฟอร์มออกช่วยกับร้านค้า
ใช่
ล่าสุดก็คือเราออก
ออกนี่คือออกจากแอปไปเลย
ยิ่งช่วงหลังเนี่ยมันเป็นอันนี้ด้วยนะที่เขาเริ่มมีการประกาศว่าแพลตฟอร์มจะเก็บส่วนแบ่งจากร้านเพิ่มขายของได้เท่านี้โดนกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก่อนไม่มีเลยไม่เก็บเลยขายไปเลย
แต่กดไม่เก็บ เราค่อยๆขึ้นมา1% 2%ตอนนี้ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
มีใครมีร้านไหมมีใครมีร้านไหมเผื่อแบบมาแชร์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
เออใครมีร้านค้าใครขายของผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ได้ครับมาแชร์กันหน่อย
อืม
เนอะ
แต่จริงๆมีอีกร้านหนึ่งที่ตะกี้มีคนบอกให้พูดถึงด้วย AliExpress
คือ AliExpress
ถ้าเป็น type เดียวกันเลยก็คือน่าจะเป็น Amazon
อืม
แต่ว่าอย่าง AliExpress พี่พัดเคยใช้ปะ
เคย
ซื้ออะไรซื้ออะไร
ซื้อพวกเคสพวกอุปกรณ์มือถืออ่ะ
อืมของที่แบบไม่มีในเมืองไทย
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าพี่ผม advance คือไปซื้อพวกของแต่งบ้านอะไรมาด้วยเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออลุ้นกันดู
คืออย่าง
ส้วมอัตโนมัติก็ซื้อ AliExpress มา
มันได้เหรอวะมีด้วยเหรอแล้วมันพอดีฟิตจริงเหรอ
มี คือมาทั้งโถเลย
ชี้น่ากลัวมาก
ถ้า AliExpress ทั้งเถาเบาอ่ะมาหมดเลยแล้วก็มากันแบบส่งมาจริงจังเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ เพราะอย่างผมเนี่ยล่าสุดที่ไปเนี่ยคือผมไปเพื่อหาของเหมือนกันนี่แหละคือจริงอยู่ว่าหลายๆอย่างตอนนี้คือมัน sync กันระหว่างตัว Shopee Lazada sync กันใน AliExpress พอสมควรนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าของบางอย่างใน AliExpress อ่ะก็ยังแบบเร็วกว่าใหม่กว่า
อืม
ตัวที่แบบหาในเมืองไทยไม่มีเลยนะไม่มีเลยก็คือไอตัวฝาครอบล้อของไอเทสลาผมอ่ะ
อืม
อันนั้นต้องไปสั่งจาก AliExpress มา
อ่า
ในเมืองไทยไม่มีคนเอาลายนี้เข้ามางงเหมือนกันแล้วพอผมเอาทำคลิปไปลงอ่ะ
อ่าเออ
มีแต่คนชอบ เดี๋ยวก่อน อ่ะตะกี้ก็บอกแล้วมันมีร้านค้าไหนที่น่าไปลองดูบ้างตะกี้ก็คือสรุปได้ก็คือนอกเหนือจาก Shopee Lazada เนี่ยจริงๆ ตอนนี้ก็ยังมี
อืม ของไทยก็จะเป็นน็อกน็อก
NocNoc NocNoc ที่ยังเหลืออยู่ที่แบบหน้าแบบว่าพอไปค้นหาของบ้าง
นะ ใช่ใช่ ส่วนลดโค้ดเยอะหน่อยอะไรเงี้ยส่วนที่เหลือพวก
อืม TikTok Shop อันนี้ก็มาแรง
อ่าใช่
ลองไปค้นหาของดูแต่ว่าแนะนำว่า TikTok Shop เนี่ย ถ้าเป็นพวกของเล็กๆ ของที่แบบไม่ได้เป็นไอ้นี่มากๆเนี่ย น่าจะพอหาแล้วก็
อืม
โอเคอยู่แหละ แต่ถ้าเป็นของที่ซื้อของจริงจังเนี่ยยังไงถ้าไปซื้อจาก
ผมว่าไป Shopee Lazada น้องๆจะโอเคกว่า
Shopee Lazada อาจจะยัง work กว่า แต่ถ้าต้องการหาของที่แบบแปลกหน่อยที่มันหาซื้อในเมืองไทยไม่ได้เนี่ยแล้วก็หาเป็นพวกของ
นะ
high grade ของที่เมืองจีนเนี่ยที่ AliExpress ก็
ก็มี
เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน
ถ้าเกิดเป็นเบลแบบซื้อเยอะหน่อยก็อาจจะไปดูเถาเป่าเพิ่ม
เถาเป่าอะไรอย่างนี้นะครับ
นะครับ
เออมาพูดถึงเรื่องนี่เรายังไม่พูดเรื่องนี้
อะไรอ่ะ
ด้านมืด
ด้านมืดก็เต็มไปหมดแล้วที่เล่ามาเนี่ย
ไม่อย่างไอ้ถามว่าไอ้เรื่องนี้จริงที่เขาไลฟ์เนี่ยรู้ป่ะทำไมเขาถึงต้องเปิดเทปบน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพวกเนี้ยเขามีรับใบสั่งมาว่าต้องไลฟ์ทั้งหมดกี่นาทีกี่ชั่วโมงเขาถึงจะได้เป็นโควต้านั้นนี้เลยมานี้
โอ้ เอาง่ายๆว่าถ้าคุณไลฟ์อยู่แล้วมีตะกร้าแปะอันนี้มันจะได้ส่วนลดหรือไม่ก็แบบแพลตฟอร์มมีเงินสนับสนุนให้เฮ้ยถ้าคุณไลฟ์แล้วขายของในไลฟ์ได้เนี่ยคุณได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนะอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ ไม่แต่คือมันก็เป็นวิธีการทำให้ดึงคนมา
ใช
เล่นไอ้แบบอย่างนี้อยู่ใน
่
Shopee แหละ
ถูกแล้วก็ไอ้เรื่องคอมเมนต์ปลอมเนี่ยมาจากไหนกันทำไมถึงต้องมาแปะแปะแปะกันเยอะๆใช่ไหม
อ๋อไอ้เรื่องเนี้ยก็ได้ยินมาจริงๆมันมีทั้งสแปมจริงจากไอ้ร้านค้าเพื่อเอามาปั่นเครดิต
ปั่นให้เครดิตร้าน
ของร้านค้าเออ
แล้วก็ตะกี้เล่ามาว่าถ้ามีคอมเมนต์เยอะมีคนซื้อของเยอะเนี่ยมันทำให้ร้านมีเครดิตดีขึ้นก็จะได้โบนัสจากในระบบ
อันนี้ส่วนมากเป็นยอดขายมั้งที่ได้ยินมาคือมันมีคนสอนกันมาไงว่าถ้ามีคน follow อยู่แค่ไม่กี่ร้อยคนเนี่ยอันนี้อย่าไปซื้อเขา
ก็อย่าไปน่าเชื่อไม่น่าเชื่อไม่น่าอาจจะเป็นร้านปลอมใช่ไหม
ซึ่งจริงๆไปมาเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเผลอๆน่าเชื่อถือมากกว่าที่มันเป็นแสนอีก มันมีพวกรับปั้นร้านอะไรนะรับปั่นยอดอะไรเงี้ยเยอะ
รับปั่นทั้งยอดขายคือก็ไปขายของแบบที่เขาชอบกดตอนกลางคืนอ่ะของ1 บาทอ่ะ
เอออะไรอย่างงี้ก็เยอะ
อันนี้คือพวกร้านปั่นเลย
อันนี้ก็ตัวปั่นใช่
สินค้า1 บาทเพื่อปั่นยอดให้ขายได้เยอะ
แต่ในทางกลับกันก็เหมือนกับทาง Shopee เขาก็แบบก็โอเคนะ
ๆ
ก็อยากให้มียอดไงคือเรื่องนี้เอาจริงก็คิดนะไอ้พวกของปลอมอะไรมาเนี้ยจริงๆมันเป็นความรับผิดชอบของแพลตฟอร์มเต็มๆเลยป่ะ
ใช่
ว่าเขาต้อง
ก็เหมือนกับที่ทำไมถึงมีแบบไอ้พวกร้านค้าปลอมบน Facebook มีหลอกให้ลงทุนหลอกให้เล่นการพนันบน
อืม
Facebook อะไรเงี้ย
เออ
อันนี้ก็พยายามจะไปไล่ให้ Facebook ปิดไงเหมือนกัน same
แต่เขาไม่ฟังแค่นั้นเอง
เขาก็ทำได้ทำได้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็มี AI กรองให้ปิดกั้น
โอ้โดนกันไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละ
แล้วฝั่ง Lazada Shopee ทำไมมีคนมาเพ่งเล็งบ้างกับของปลอมที่ขายอยู่
มีคือนานๆทีเราจะได้เห็นสมอสภาอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ไป
มันก็จะเป็นมันจะจบที่คนละจุดกันไงฝั่ง Facebook พอเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กคนที่มาดูแลกลายเป็นอสทช.กระทรวงดิจิตอล
อืม เอาเหรอ
แต่ว่าพอของ Shopee Lazada จะเป็นใครมาดูแลสคบเหรอไม่มีนะไม่มีใครมา action เรื่องนี้เลยนะถ้าเกิดฝั่งดิจิตอลน่ะน้อยมากนะ
อืม
กลายเป็นว่าคนซื้อต้องรวมกันไปแจ้งสคบเองหรือเปล่า ทั้งที่มันก็แบบเดียวกันมันคือแพลตฟอร์มดิจิตอลทำไมไม่มาดูบ้าง
เออ อืมอย่างไอ้เรื่อง Panasonic อะไรประมาณอย่างเงี้ยอันนี้ก็จริงก็แบบว่าก็งงอ่ะแต่ปัญหาคือมันต้องรวมตัวกันเพื่อไปฟ้องไง
ใช่แล้วก็เป็นทางแบรนด์ที่ต้องมาฟ้องเองอีกด้วยเหมือนที่เราเคยเห็นว่าพวกค่ายมือถือก็มาให้มาเหมือนชี้เบาะแสว่าตอนนี้มันมีมือถือออโต้มือถือโววี่ซังซุงอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปทลายโกดัง
เออ
คือกลายเป็นฝั่งที่ต้องไปแจ้งจับ
ตอนนั้นความจริงแล้วคือมันควรต้องจบตั้งแต่ฝั่งของแพลตฟอร์มป่ะ
แพลตฟอร์มด้วยแล้วคำถามคือแล้วกระทรวงดิจิทัลต้องมาดูแลด้วยไหมหรือว่าอะไรอย่างอื่นเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ไง
อืม นี่ไปไปมานี่เริ่มไม่ใช่ขิงแล้วนะอันนี้เริ่มจะกลายเป็น
เกี่ยวพันกันหลายส่วน ใช่
ต้องบอกว่าเรื่องนี้รู้สึกจะขึ้นไปถึงศาลแล้วศาลก็เป็นคนเคาะมาบอกว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะแบบอย่างนี้คุณต้องถ่ายด้วยแต่ปัญหาคือสุดท้ายร้านก็ยังทำอยู่แล้วคนก็ยังยอมเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาร้านไม่ยอมเคลมร้านก็บอกว่าไปฟ้องเอาดิ
อ่า อืม เออ เออ เออ
ใครมันจะไปฟ้องราคาของแบบ1,000
ใช่วุ่นวาย
กว่าบาทยังไม่คุ้มจะฟ้องเลย
บางอัน10 บาท20 บาทก็คือสินค้าใช่ไหม
ไม่ยอมไม่คืนไงคือ Shopee มันปัดความรับผิดชอบว่าถ้าเกิดว่าร้านไม่ยอมคืนไม่ยอมตกลงเนี่ย
เอามีด้วยเหรอ
ได้
โอ้ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
เวลาเรากดคืนมันจะเขียนขึ้นมาเลยว่าแบบต้องรอให้ร้านค้าอนุมัติก่อน
ใช่ต้องรอให้ร้านค้าอนุมัติ
อ๋อ
ก็มีเหมือนกันที่แบบร้านค้าที่อยู่ดีๆก็แบบเฮี้ยนขึ้นมาไม่ยอมอย่างนี้ก็มีโอเค
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์กันนะครับในวันนี้แล้วก็ที่มา
ใช่ครับ
enjoy กับขิงขำขันพิเศษกันและเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครเป็นแฟนของ Weekly Live ก็เดี๋ยวมาเจอกันวันไหนดีสรุป พฤหัสนะครับเดี๋ยวมาเจอกับเราชัน Weekly Live ได้เหมือนเดิมกับคำถามที่หลายคนเข้ามาพูดคุยกันมีอะไรสงสัยกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ต gadget ก็มาคุยกันได้นะครับ
ใช่ครับผมโอเค
สวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้าคัร
สวัสดีคร บเจอกันคัรับ
บ